ทุกสิ่งทุกอย่างเราก็ต้องการผลผลิตที่ดี คนที่ทำการเกษตรก็อยากจะปลูกพืชพันธุ์ธัญญาหารของเขาแล้วเกิดผลดี คนที่ประดิษฐ์คิดค้นสิ่งต่างๆ ก็อยากจะให้มันใช้การได้ดี แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อโลกของเรา ไม่เพียงเท่านั้น ชีวิตของเราก็ถือว่ามีสิ่งที่สร้างผลิตผลที่ดีให้กับชีวิตของเราได้เป็นอย่างมาก และบางทีเราอาจจะคิดไม่ถึงว่าสิ่งเหล่านั้นมันจะสร้างผลิตผลที่ดีๆ ให้กับชีวิตของเราอย่างไร ยกตัวอย่างเช่น เรื่องของความทุกข์ยากลำบาก suffering วันนี้ Bible Plus เราจะมาดูว่าถ้อยคำของพระเจ้าพูดไว้อย่างนี้จะมีความหมายอย่างไรบ้าง เพิ่มเติมเข้าไปในชีวิตของเราให้เติบโตมากขึ้น ยิ่งกว่านั้นเราก็ชื่นชมยินดีในความทุกข์ยากด้วย เพราะเรารู้ว่าความทุกข์ยากนั้นทำให้เกิดความทรหดอดทน และความทรหดอดทนทำให้เห็นว่าเราเป็นคนที่พระเจ้าทรงใช้ได้ และการที่เป็นเช่นนั้นทำให้เรามีความหวัง และความหวังจะไม่ทำให้ผิดหวัง เพราะเหตุว่าความรักของพระเจ้าได้หลั่งเข้าสู่จิตใจของเรา ด้วยทางพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งพระองค์ได้ประทานให้แก่เราแล้ว โรมบทที่ 5 ข้อ 3 ถึงข้อ 5 Not only so, but we also glory in our sufferings, because we know that suffering produces perseverance, perseverance character, and character hope, and hope does not put us to shame, because God's love has been poured out into our hearts through the Holy Spirit who has given to us. จากข้อนี้บทเรียนสำคัญเลยนะครับ ที่จะสร้างผลผลิตให้กับชีวิตของเราผ่านความทุกข์ยากลำบาก มีอยู่ 3 สิ่งที่เราพอที่จะอ่านได้ในตอนนี้นะครับ ความทุกข์ยากลำบากนั้นสามารถสร้างความทรหดอดทน หรืออีกคำหนึ่งก็คือการบากบั่น perseverance ประการที่ 2 ก็คือ อุปนิสัยที่พิสูจน์แล้วว่าใช้การได้ character และประการที่ 3 ความหวัง hope และนี่คือผลผลิตสำคัญของความทุกข์ยากลำบาก ถ้าเรารู้เราเข้าใจและเราต้องการที่จะให้สิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งดีกับชีวิตของเรา เราต้องยอมรับว่ามันจะสร้าง 3 สิ่งใหญ่ๆ ให้กับชีวิตของเรา จดหมายฉบับนี้เป็นจดหมายที่เปาโลได้เขียนไปถึงพี่น้องที่กรุงโรม ก็อยู่ที่ประมาณคศ 57 ซึ่งขณะนั้นก็มีคริสตจักรที่กรุงโรม แล้วก็กรุงโรมเองก็เป็นเมืองหลวงสำคัญของจักรวรรดิโรมัน และในเวลานั้นเองคริสเตียนก็ต้องเผชิญกับการกดขี่ข่มเหงความยากลำบากมากมาย ถ้าเทียบไปแล้วก็คงจะไม่ต่างจากยุคปัจจุบันนี้ จุดประสงค์ที่อาจารย์เปาโลได้เขียนเพื่อที่จะให้กำลังใจกับพี่น้องที่กำลังต้องเผชิญกับภาวะความทุกข์ยากลำบากในเวลานั้นและแนวทางที่อาจารย์เปาโลอยากจะสอนให้พี่น้องที่กรุงโรมนั้นเข้าใจก็คือว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นเราควรจะมองมันไปในทางที่เป็นบวกและให้มองว่าความทุกข์ยากลำบากนั้นเป็นโอกาสในการพัฒนาชีวิตโดยเฉพาะพัฒนาชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ และทั้งสิ้นทั้งปวงนั้นก็อาศัยรากฐานที่สำคัญก็คือว่าอาศัยความรักของพระเจ้าเป็นฐานในการที่จะเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากในการที่จะเรียนรู้ที่จะได้ความอดทนหรือความบากบั่นที่จะสร้างอุปนิสัยใจคอใหม่ที่ถือว่าเป็นคนใช้การได้และสร้างความหวังให้กับพี่น้องในกรุงโรมและถือว่าพระคัมภีร์ข้อนี้มีอิทธิพลอย่างมากให้กำลังใจอย่างมากในพี่น้องคริสเตียนที่กรุงโรมในเวลานั้นถ้าจะถามว่าในเวลานั้นคริสเตียนในกรุงโรมนั้นทุกข์ยากลำบากอะไรบ้างเรากลับมาดูประวัติศาสตร์กันนิดหนึ่งนะครับเรื่องแรกก็คือการกดขี่ในเรื่องของความเชื่อหรือในเรื่องของศาสนาเพราะว่าการเป็นคริสเตียนนั้นในเวลานั้นไม่ได้รับการยอมรับอย่างเป็นทางการแล้วก็จริงๆตรงข้ามเลยนะครับเขามองว่าคริสเตียนนั้นถือว่าเป็นภัยคุกคามของอาณาจักรโรมเลยทีเดียวและประการที่2ก็คือว่าเป็นการเลือกปฏิบัติในสังคมในยุคนั้นนะครับเพราะเขาก็จะมองว่าคริสเตียนนั้นเป็นคนนอกรีตเป็นคนนอกศาสนานอกลัทธิจะต้องระวังแล้วก็พร้อมกันนั้นคริสเตียนก็อาจจะถูกกีดกันแยกออกจากสังคมงานบางประเภทนะครับซึ่งตำแหน่งสำคัญสำคัญทางสังคมนั้นในยุคนั้นก็คงไม่ต้องหวังที่คริสเตียนจะได้ตำแหน่งและประการที่3รวมทั้งอาจจะเกิดความขัดแย้งในครอบครัวเพราะว่าบางทีครอบครัวนั้นก็ยังนับถือศาสนาเดิมอยู่แล้วก็กลับใจมาเชื่อพระเยซูคริสต์ฉะนั้นความเชื่อที่แตกต่างก็จะ ก่อให้เกิดการแตกร้าวหรือความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันในครอบครัวได้ประการต่อไปก็คือความยากจนและก็ความเหลื่อมล้ำทางสังคมต้องยอมรับว่าคริสเตียนในยุคนั้นเนี่ยเป็นชนชั้นค่อนข้างล่างๆหน่อยนะครับเป็นคนที่ต่ำต้อยหรือบางคนอาจจะเป็นในฐานะทาสก็อาจจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในเรื่องของการเงินแล้วก็การขาดแคลนทรัพยากรต่างๆรวมทั้งการข่มเหงทางกายภาพซึ่งในตอนแรกๆนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะยังไม่ได้เป็นเรื่องใหญ่นะครับการข่มเหงทางกายภาพแต่ก็ในบางพื้นที่ก็เริ่มเกิดขึ้นแล้วและยิ่งต่อๆมาก็อาจจะหนักข้อมากขึ้นและความยากลำบากก็คือว่าความท้าทายทางศีลธรรมเพราะว่าคำสอนของพระเยซูคริสต์นั้นก็หลายๆเรื่องก็จะแตกต่างค่านิยมหรือว่าสังคมของชาวโรมันซึ่งความแตกต่างนี้ก็ถือว่าเป็นความท้าทายทางศีลธรรมของคริสเตียนใหม่มากๆรวมทั้งการขัดแย้งในคริสตจักรด้วยเพราะว่าในหนึ่งคริสตจักรก็จะมีชาวยิวที่กลับใจมาเชื่อพระเยซูแล้วก็อาจจะมีชาวโรมันที่กลับใจมาเชื่อพระเยซูต่าง background ต่างเบื้องหลังต่างพื้นเพเมื่อมารวมกันในคริสตจักรก็อาจจะมีข้อขัดแย้งกันได้ เรียกว่าไม่ลงรอยกัน แล้วก็มีความแตกต่างในการปฏิบัติ และต่อไปความยากลำบากก็คือแรงกดดันในการต้องให้เกียรติต้องนมัสการหรือสักการะจักรพรรดิของโรม ถ้าปฏิเสธในการที่จะต้องเคารพจักรพรรดิก็อาจจะถูกมีข้อกล่าวหาว่าไม่จงรักภักดีต่อจักรพรรดิซึ่งก็ถือว่าเป็นความทุกข์ยากลำบากของคริสเตียนในเวลานั้นที่กรุงโรม แล้วก็รวมทั้งข้อจำกัดในการนมัสการด้วยนะครับ ก็คงเหมือนกับในหลาย ๆ ประเทศนะครับ การนมัสการพระเจ้าในยุคนั้นเมื่อสังคมยังไม่ได้ยอมรับนะครับ ก็อาจจะต้องหลบๆซ่อนๆนะครับมีการประชุมในที่ลี้ลับแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย ๆ เพื่อความปลอดภัยของพวกเขา แล้วก็ถือว่าเป็นการหลีกเลี่ยงการจับกลุ่มด้วย และอย่างหนึ่งที่คริสเตียนในโรมเจอก็คือว่าการถูกเข้าใจผิดแล้วก็ถูกใส่ร้าย มีข่าวลือมีการเข้าใจผิดกันมากมายนะครับที่เกี่ยวข้องกับคริสเตียนในกรุงโรม ทั้งสิ่งที่เกี่ยวข้องกับความเชื่อพิธีกรรมอะไรต่างๆ ฉะนั้นก็โดนกดขี่ข่มเหงมากมายทีเดียว ฉะนั้นในเมื่อคริสเตียนในกรุงโรมนั้นต้องเผชิญสิ่งเหล่านี้ และอาจารย์เปาโลก็ทราบดีนะครับว่าก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ง่าย แต่เปาโลก็ได้ให้สติให้กำลังใจ แล้วก็ให้ทัศนคติบวกว่าสิ่งเหล่านี้กลับกลายเป็นสิ่งที่ดีที่จะสร้างความอดทน ที่จะสร้าง character ลักษณะนิสัยที่พระเจ้าใช้ได้รวมทั้งความหวัง ซึ่งก็ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่นะครับ เรื่องของความหวังนี้ เรากลับมาดูกันนะครับว่าไอ้ความทุกข์ยากลำบากเนี่ยมันดูเหมือนว่าจะยากที่จะสร้างผลดี แต่เราลองมาวิเคราะห์ดูนะครับว่าไอ้ความทุกข์ยากลำบากมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตเนี่ยมันก็ยังมีประโยชน์อยู่หลายประการนะครับ ยกตัวอย่างเช่น มันจะช่วยสร้างความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจ ให้กับคนที่เผชิญสิ่งต่างๆ เหล่านี้ถ้าหากว่าผ่านมันไปได้นะครับ รวมทั้งมันจะเป็นการพัฒนาทักษะในการแก้ปัญหา เพราะความทุกข์ยากลำบากนั้นมันต้องแก้ไข และเมื่อเรามีประสบการณ์นี้ ทักษะการแก้ไขปัญหาก็จะค่อยๆพัฒนาขึ้น รวมทั้งเป็นการเรียนรู้เรื่องของชีวิต ชีวิตจริงมันอาจจะไม่เหมือนนิยายเหมือนที่เราพูดกันนะครับ และการเรียนรู้ชีวิตด้วยตัวเราเอง และผ่านความทุกข์ยากนั้น จะทำให้เราเรียนรู้ใน step ต่อไปเนี่ยได้ดีมากยิ่งขึ้น รวมทั้งมันจะเพิ่มความเห็นอกเห็นใจที่เราจะมีต่อผู้อื่น เราก็อาจจะคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่ได้เป็นปัญหาเลยสำหรับตัวเรา แล้วก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับคนอื่น แต่ถ้าหากว่าใครต้องเจอความทุกข์ยากลำบาก หรือบทเรียนที่หนักๆมันจะทำให้เรานั้นเข้าใจคนอื่นได้ดีมากขึ้น ความทุกข์ยากลำบากนั้นจะทำให้เราค้นพบศักยภาพที่ซ่อนอยู่ ใครจะไปรู้ว่าท่านอาจจะมีศักยภาพที่มากมายใหญ่โตนะครับ แม้กระทั่งตัวเรายังไม่รู้เลย แต่เมื่อการทดสอบความยากลำบากเกิดขึ้นนั้น ศักยภาพที่ซ่อนอยู่นั้นกลับฉายแสงออกมา และนี่คืออาจจะเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่ในชีวิตของท่านก็ได้ และสิ่งที่ช่วยมากๆก็คือว่าความทุกข์ยากลำบากเมื่อเราผ่านพ้นไปแล้วเนี่ยนะครับ มันจะสร้างความภาคภูมิใจ บางครั้งการได้อะไรมาง่าย ๆ ชีวิตที่เรียบง่าย ไม่มีอุปสรรคก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องเผชิญกับความทุกข์ยากที่ลำบากและผ่านมันไปได้นั้น เชื่อได้เลยว่าความภาคภูมิใจ จะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านอย่างแน่นอน และใครที่เจอของจริงก็จะสามารถพัฒนาความยืดหยุ่นทางด้านอารมณ์ของเราได้เป็นอย่างดี เพราะบางทีทฤษฎีกับการที่ต้องเผชิญของจริงก็อาจจะแตกต่างกัน มันทำให้ชีวิตของเรานั้นยืดหยุ่นมากขึ้นในเรื่องของอารมณ์ โดยเฉพาะอารมณ์ความเครียด รวมทั้งความทุกข์ยากลำบาก มันจะทำให้สายตาของเราเนี่ยเห็นคุณค่าในสิ่งที่มี บางทีชีวิตที่เฉยๆเรียบๆง่ายๆไม่มีอะไร เราอาจจะมองผ่านๆจากสิ่งที่มีอยู่ แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็แล้วแต่ความยากลำบากเข้ามา เราจะเริ่มมองแล้วว่าเพื่อนของเราครอบครัวของเราหรือสิ่งที่เรามีเคยเห็นในชีวิตประจำวันแบบธรรมดานั้นจะมีคุณค่ามากขึ้น รวมทั้งจะช่วยเสริมสมรรถภาพที่แน่นแฟ้นมากขึ้นนะครับท่านเคยเจอไหมครับ บางทีเมื่อชีวิตที่ต้องลำบากนั้น มีเพื่อนที่เข้าใจเห็นใจสนับสนุนให้กำลัง เราจะรู้สึกทันทีว่าสมรรถภาพนั้นแข็งแรงและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญมากๆ ความอดทนนั้นจะทำให้เราเตรียมพร้อมรับกับอนาคตที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนก็ตาม เราทุกคนต่างยอมรับว่าการท้าทายในอนาคตที่อยู่ในปัจจุบันนี้มีมากมายเหลือเกินนะครับ เพราะว่าสถานการณ์นั้นก็ค่อนข้างวิกฤตในหลายๆประเด็น แต่มันจะทำอะไรเราได้น้อยลง เพราะเราได้มีการเตรียมตัวเตรียมพร้อมฝึกปรือความอดทนในความยากลำบากที่เกิดขึ้นแล้ว และผลผลิตของความยากลำบากนั้น อันดับแรกบรรทัดแรกคือความอดทน หรือบากบั่น perseverance อันนี้เป็นพื้นฐานซึ่งยอมรับโดยทั่วไปเลยนะครับว่าความอดทนและความบากบั่นนั้นเป็นพื้นฐานนำไปสู่ความสำเร็จ พูดถึงความสำเร็จเราก็ไม่ต้องรู้สึกว่ากระดากอายนะครับ เพราะว่ามันไม่ใช่รวมเฉพาะเรื่องธุรกิจการงานการเงินเท่านั้นเอง แต่เป็นความสุขสันติสุขในชีวิตทั้งส่วนตัวและครอบครัว และก็การช่วยเหลือคนอื่นด้วย และการพัฒนาทักษะของการแก้ไขปัญหา รวมทั้งเป็นการฝึกปรืออุปนิสัยใจคอที่ดี ความอดทนนั้นทำให้นิสัยเราดีขึ้น แถมความอดทนและการบักบั่นนั้นสร้างความเชื่อมั่นในความคิดในวิธีคิดของเราอีกต่างหาก และเมื่ออดทนมากพอ มันจะทำให้เราชนะความกลัว ความวิตกกังวลได้ รวมทั้งข้อจำกัดต่างๆมากมาย รวมทั้งมันจะสร้างโอกาสดีๆให้กับชีวิตด้วย ถ้าเราอดทนมากพอ และความอดทนนั้นสามารถที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีได้ อาจจะเป็นบุตรหลานอาจจะเป็นเพื่อน อาจจะเป็นคนในคริสตจักรในสังคมในประเทศชาติ เพราะว่าความอดทนนั้นจะช่วยหล่อหลอมพัฒนาทักษะในการยืดหยุ่นทางด้านอารมณ์ได้ดีขึ้น แล้วก็สร้างผลงานที่มีคุณภาพพร้อมกับเพิ่มความภาคภูมิใจ ถ้าคนนั้นอดทนมากพอ ช่วยแก้ปัญหาต่างๆมากมายให้กับชีวิตไม่ยอมแพ้ต่อปัญหา เพราะการอดทนนั้น และเมื่อบททดสอบสิ้นสุดก็จะสร้างความน่าเชื่อถือให้กับผู้นั้น ประการที่2ก็คือลักษณะนิสัยหรือว่า character อันนี้เป็นสิ่งสำคัญที่ความทุกข์ยากลำบาก สร้างลักษณะนิสัย เปลี่ยนแปลงนิสัยให้กับบุคคลได้ เริ่มต้นที่มันจะสร้างความน่าเชื่อถือและความสำเร็จในระยะยาว พัฒนาความสัมพันธ์ที่จะมีต่อผู้คนต่างๆรอบตัวเรา พูดง่ายๆว่านิสัยดีขึ้นใครก็อยากคบใครก็อยากค้าด้วยพร้อมทั้ง character นั้นเพิ่มโอกาสที่ดีๆให้กับชีวิตของเราและสร้างการเคารพนับถือพื้นฐานในสังคมถ้าหากว่าเรามี character หรือมีลักษณะนิสัยที่ดีขึ้นพร้อมทั้งช่วยเราในการตัดสินใจต่างๆเพราะว่า character ของเราจะเสริมสร้างความมั่นใจตัดสินใจก็จะดีขึ้นแล้วก็พร้อมรับมือกับสิ่งที่ท้าทายหลายอย่างรอบตัวเรา character นั้นสามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเราและก็คนอื่นได้ด้วยหรือเมื่อมีอุปนิสัยใจคอที่เติบโตขึ้นพัฒนาขึ้นก็จะสร้างวินัยในตนเองและความสุขภายในจิตใจก็จะบังเกิดแล้วก็รวมทั้งการเป็นรากฐานของความสำเร็จต่างๆที่เราพูดคุยกันทั้งเรื่องของส่วนตัวครอบครัวสมรรถภาพการรับใช้ภารกิจต่างๆต่อไปประเด็นสุดท้ายก็คือความทุกข์ยากนั้นสร้างความหวังให้กับเรา Hope สิ่งนี้เรียกว่ามีคุณค่าดุจทองคำสำหรับคนในทุกยุคทุกสมัยที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากถ้าในระหว่างทางนั้นต้องทุกข์ยากแต่ไม่เห็นปลายทางไม่มีความหวังนั่นคือชีวิตที่น่าเศร้าที่สุดหรือ miserable ที่สุดเพราะว่าความหวังนั้นสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนที่ความคิดของเขายังมีความหวังในชีวิตความหวังในพระสัญญาของพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าจะมอบให้เขาท่ามกลางหุบเขาเงามัจจุราชและระหว่างทางที่เต็มไปด้วยพยานอันตรายจิตใจก็ยืดหยุ่นดีขึ้นสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นเพราะคนนั้นมีความหวังความคิดก็จะเป็นบวกมากขึ้นและความหมายในการที่จะมีชีวิตอยู่ก็จะมีความหมายเพราะคนที่ไม่มีความหวังนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ไปทำไมดังนั้นคนที่มีความหวังนั้นจะทราบความหมายของชีวิตได้ดีขึ้นฉะนั้นคนที่มีความหวังนั้นเมื่อจิตใจดีขึ้นความสัมพันธ์คนอื่นๆนั้นก็จะพัฒนาดีขึ้นประสิทธิภาพในการทำงานนั้นก็จะ powerful แล้วก็มีพลังมากขึ้นด้วยรวมทั้งหากว่าเราจะคิดจะฝันอะไรมันก็จะมีความคิดสร้างสรรค์ที่เป็นรูปธรรมที่สวยงามที่ทรงคุณค่าเพราะความหวังนั้นหล่อหลอมเราและคนที่มีความหวังนั้นจะกลายเป็นคนที่มีความอดทนเพิ่มและช่วยในการตัดสินใจเรื่องสำคัญได้ดีและท้ายสุดจะส่งผลกระทบถึงชุมชนถึงคริสตจักรถึงครอบครัวดังนั้นวันนี้เราจะไม่ดูถูกดูแคลนหรือมองลบในเรื่องของความทุกข์ยากลำบากเพราะสามารถที่จะสร้างชีวิตของเราใน3เรื่องคือความอดทนหรือว่าบากบั่นสร้างลักษณะนิสัยดีๆที่ใหม่ๆเพิ่มมากขึ้นรวมทั้งเป็นคนที่มีความหวังดังนั้นขออิทธิพลของพระวจนะของพระเจ้านั้นทำให้เรามองเห็นชีวิตได้ชัดเจนมากขึ้นมองทะลุไปในทุกๆปัญหาในทุกๆแง่มุมและสิ่งนี้เองจำเป็นอย่างยิ่งที่เราจะต้องให้พระวจนะของพระเจ้าเพิ่มในชีวิตของเราในทุกๆวัน เสริมจิตวิญญาณในชีวิตของเราในทุกๆวัน วันนี้ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องครับ สุขภาพกายใจสมบูรณ์และก็แข็งแรงพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ